ว่าเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ที่ผ่านมานะครับ เวลาประมาณ ศูนย์สามจุดสี่ศูนย์ น นะครับ ได้มีคนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนนะครับ ใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาด ยิงนายวัชรินทร์ นครพัฒน์ นะครับ ขณะนอนหลับอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลบางหมาก นะครับ จากการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมหลักฐานนะครับ ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ ประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ ผู้ตายเนี่ย มีเรื่องกับนายวงศ์วรัญ เวชพราหมณ์หรือนายเอ นะครับ ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับ นายวงศ์วรัญ เวชพราหมณ์นะครับ ซึ่ง ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีใช้จ้างวานในครั้งนี้ นะครับ นายวงศ์วรัญเนี่ยได้ติดต่อกับ
อะไรครับพี่